เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน Pim เจอเหมือนเป็นเด็กเลย เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เสียงมาจากด้านนู้น เฮ้ยทุกคน มีเด็กมานั่งร้องไห้ด้วย เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ เอาไงกันวะ จะไปดูใกล้ๆดิ เอาไว้ให้แน่ใจไปเลยว่าคนหรือผี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ Pim ก็จะพาทุกคนมาพิสูจน์โรงโม่แห่งหนึ่งนะคะ ที่ดวงวิญญาณน้องเนี่ยถูกกองหินทับตายนะคะ เพราะคนงานที่ดำหินลงมาเนี่ยเขาไม่เห็นว่ามีน้องอยู่ก็เลยทำให้น้องเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ และทุกวันนี้ คนงานที่ทำงานที่นี่ก็ยังเห็นดวงวิญญาณน้องวนเวียนอยู่ที่นี่นะคะ บางทีก็หัวเราะ บางทีก็กวักมือเรียก วันนี้ Pim ก็มาคนเดียวนะคะ Pim ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปพิสูจน์กันเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ Pim ก็เริ่ม พาพี่ๆเพื่อนๆ ไปพิสูจน์กันแล้วนะคะ ยังไงก็ Pim จะพาทุกคน เดินดูบริเวณและ รอบๆก่อนนะคะ วันนี้ Pim มาคนเดียวนะ ให้ดู นี่ Pim มา อุ๊ย ทุกคนนี่ Pim มาคนเดียวจริงๆนะคะ เพราะว่าน้องนันกับพี่แฟรงค์เนี่ย ต่างคนก็ต่าง ติดภารกิจที่ไม่สามารถมาได้นะคะ Pim เองก็เลยมาคนเดียวเลยนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ Pim ได้ยินเสียงเหมือน ฝีเท้าคนเดินใกล้ๆ Pim เลย ตอนนี้ลมก็แรงมากเลยนะคะ แล้วบรรยากาศเนี่ยก็วังเวง มากๆเลย อุ๊ยตกใจหมดเลย บริเวณนี้ก็มีน้องหมาด้วยนะคะ เฮ้ยทุกคน Pim เห็นอะไรไม่รู้อะสว่างอยู่ฝั่งนู้นอะ คนดูหลอนมากๆเลยนะ เฮ้ยเสียงเหรอ คน Pim ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้เลย คนตอนนี้ Pim ก็เดินมาได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ Pim ก็ยังไม่เจอวี่แววอะไรเลยนะคะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน Pim เจอเหมือนเป็นเด็กเลย เฮ้ยหายไปแล้ว ทุกคนทางแบบขึ้นลำบากมากเดี๋ยว Pim พาทุกคนมาฝั่งนี้ ทุกคนดินแบบมันสูงมากๆเลยนะคะ Pim ไม่สามารถเดินขึ้นไปได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ย ไม่น่าจะมาเดินเล่นนะ มันชักยังไงยังไงอยู่ เพื่อพี่ FC ดูนะทุกคนแบบ มันสูงจริงๆนะคะ คนเนี้ยแบบมันสูงมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ Pim เจอ มีเด็กยืนบริเวณนี้เลยนะคะ เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เสียงมาจากด้านนู้น ทุกคน Pim ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เฮ้ยทุกคน มีเด็กมานั่งร้องไห้ด้วย เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ เอาไงกันวะ ไปดูใกล้ๆดิ เอาไปให้แน่ใจไปเลยว่าคนหรือผี เฮ้ยทุกคนหายไปแล้ว โอ้โคตรไวเลยว่ะ พิมพ์ว่านี่ ไม่น่าใช่คนถ้าเป็นคนนะ ถ้าเป็นเด็กมันคงไม่มาวิ่งเล่นในกองดินตอนเวลากลางคืนนะคะ ทุกคนพิมพ์ได้ยินเสียงร้องไห้แล้ว เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันโผล่มาไวจังวะ เฮ้ยหายไปอีกแล้ว ทุกคนพิมพ์ว่าคืนนี้นี่พิมพ์เจอดีขึ้นแล้วนะ พิมพ์ก็ไม่ไหวแล้วและเอียงพิมพ์ก็มาคนเดียวนะคะยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์นะคะ เดี๋ยวยังไงก็พิมพ์อีกรอบหน้าพิมพ์จะพาพี่แฟงกับน้องนันมาท้าพิสูจน์ด้วยนะคะ ยังไงก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ